สวัสดีค่ะ วันนี้เราเอาบรรยากาศสวยๆ ดอกไม้สวยๆ มาฝากนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเราสองคนนะคะทุกคน วันนี้เราก็ได้ไปทานอาหารนอกบ้านกันสองคนนะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์บราซิเลียนค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ นี่เป็นขาแกะค่ะ
The lamb?
ร้านนี้ก็จะมีเนื้อมีหมูมีไก่ให้เราเลือกนะคะว่าเราจะทานอะไรนะคะ เราเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็คือเราจ่ายไปทั้งหมดหัวละ ห้าร้อยแปดสิบห้า โครนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทานได้สองชั่วโมงค่ะ วันนี้เราก็ทานกันแบบจุกๆเลยนะคะ กับคุณพ่อบ้านค่ะ นี่เป็นเนื้อย่างฉ่ำๆเลยค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ใครที่มาเมืองBergenประเทศนอร์เวย์ อย่าลืมมาทานอาหารร้านนี้นะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ร้านนี้คนจะเยอะมากนะคะ เราก็ต้องจองล่วงหน้านะคะเพื่อนๆ ร้านนี้จะเปิดที่เวลาสี่โมงเย็นนะคะ บรรยากาศภายในร้านน่านั่งมากๆเลยค่ะ อาหารก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ส่วนเนื้อย่างก็จะมีพนักงานมาเสิร์ฟที่โต๊ะตลอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ